สวัสดีครับผมผมแอดมินเซิร์ฟเวอร์
โอเวอร์
Lifeharvest ซีซั่น2นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งร้านขายของสำหรับผู้เล่นนะครับผมสำหรับผู้เล่น ก็อื่นเลยเราวาร์ปมาปุ๊บ เราต้องหาสล็อตที่ว่างต้องโอ้ยเหี้ยลืม ต้องเป็นสล็อตที่ว่างนะครับผม สล็อตอย่างนี้ก็ได้ กดเราเดินมาข้างบนให้ตัวตรงกันนะครับ ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้ปุ๊บ ไม่ได้นะครับ เราต้องให้ตัวตรงปั๊บแล้วมีตัว NPC โผล่ออกมา หลังจากนั้นนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ โอเค หลังจากนั้นเราก็กดคลิกขวาที่ NPC ปั๊บ เราจะใส่อย่างราคาเนี่ย มันจะอยู่แถบขวามือ เห็นไหมครับ ขวามือนี้ งั้นถ้าเกิดเราจะตั้งราคา เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆให้ดูนะครับผม อย่างอันนี้ ช่องนี้ ช่องนี้คือช่องที่1ปั๊บ ผมใส่เลข1 อันนี้ช่องที่2ปั๊บ 2 ช่องนี้ช่องที่3ผมใส่3ช่องที่4ช่องที่5ช่องที่6อันเนี้ย เนี่ยครับ ราคา1บาทก็คือช่องที่1ก็คือช่องนี้2บาท ช่องนี้3บาท ก็คือช่องนี้ครับผม แล้วก็4บาท ก็คือช่องนี้5ช่องนี้6ช่องนี้ อย่างเราจะตั้งราคาช่องที่6ไว้สัก 2,000 บาท แล้วก็ตั้งไว้ 2,000 ปั๊บ หลังจากนั้นเราสามารถกดเปิดร้านค้าเลยครับ หลังจากเราใส่ของกับราคาเรียบร้อย กดเปิดราคาปุ๊บ เนี่ยครับ ชื่อคนที่เปิดเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ชื่อร้านค้าจะเป็นสีเขียว อย่างคนนี้ขายขนมปัง อย่างนี้ครับผม ก็พี่อ้นมากดซื้อให้หน่อยดิ มากดซื้อให้หน่อย
เด็กเงินแป๊บ
ก็ประมาณนี้ครับ อย่างเนี่ย อย่างของคนนี้ปุ๊บ ขายแคท ช่องนี้ มีคนซื้อแล้ว ก็เนี่ยครับ พอมีคนซื้อปุ๊บ นี่เลย สินค้า อันนี้คือดิน ราคา 3 บาท ถูกคุณ เคนเนดี นี่ครับ เคนเนดีก็คือคนนี้ นี่ ซื้อเรียบร้อยแล้ว ครับผม ก็คือเขาซื้อหมดแล้ว อย่างเนี่ยครับ พอสินค้าหมด หรือว่ามีคนซื้อเนี่ย ตังยอดเงินทั้งหมดจะไม่เข้าตัวเลยนะครับผม ตังมันจะรวมอยู่ตรงนี้ นี่ 2015 แหม ก็แล้วก่อนอื่นจะเก็บตังค์ก็ต้องกดปิดร้านค้า แล้วก็ ถอดเงิน นี่ครับ เงินก็จะเด้งเข้าตัวเราปุ๊บ ในนี้จะไม่มีนะครับ ยังไม่มีครับเงิน แล้วก็กดเก็บร้านค้าปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ทับ slash money ปั๊บ นี่ก็จะบอกเงินที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับผม 5,998 บาท อ้าว แล้วพี่ดึงเงินมาดึงยังไง ก็พิมพ์ slash money แล้วก็จำนวนเงินที่จะดึงออกมา อย่างผมจะดึงมา 10 บาทปั๊บ ไอเงินตอนแรกผมมีอยู่ 5,998 บาท ผมดูอีกทีก็จะมีเหลืออยู่ 5,988 บาท ก็คือลบไป 10 บาทนะครับผม อย่างผมจะเอาออกมาสัก 1,000 ปั๊บ มี 5,988 บาท เหลือ 4,980 บาท 18 บาทก็ประมาณนี้ครับผม
แล้วก็ดึงออกมาทีเดียวแบบไม่ต้องพิมพ์คำสั่งหลายครั้งอะ
นะ
อย่าง
นี่นะครับผม อ๋อ แล้วก็มี นี่ครับ นี่ก็คือดึงออกมาทีเดียวโดยไม่ต้องพิมพ์หลายๆครั้ง อย่างจะดึงเหรียญ10มาสัก 10 เหรียญ สัก 10 เหรียญอย่างเงี้ย
สูงสุด30
เนี่ย สมมุติเรามีอยู่ 3,888 บาท ผมจะดึงเหรียญบาทมา 8 เหรียญ เอาเขียนมันนี่ 1 แล้วก็เว้นวรรค 8 ปั๊บ เราจะได้มาเหรียญ1บาทมา 8 เหรียญ นี่ครับ ได้เหรียญ1บาทมา 8 เหรียญประมาณนี้ครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับ